สวัสดีครับ EP 2นะครับวันนี้ EP 2ลุงศักดิ์กสิพามาเบิงปลูกอ้อยนะครับ หลังจากต่อที่ เพิ่นนัดมื้อวานมื้อก่อนเนาะ วันนี้เพิ่นก็มาแล้วครับมาปลูกอ้อยให้แล้วนะครับ4ไร่ นะครับเพิ่นมาปลูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอามาชมกันเลยครับ มาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ปลูกอ้อย นะครับ โอ้ สอบใช้เนาะก็สิแม่นหนักขายหน่อยเนาะ เอาถอยหลังมาบัด ถอยหลังมาใส่เพราะว่า
กำลังปลูกอ้อยแบบรถเครื่องจักรนะ
ฮะ
กำลังปลูกอ้อยแบบเครื่องจักรนะ
<laughs> ก็จังงัง
หัวจักรสองคน
เพิ่นน่ะพนักงานเพิ่นนะครับ พนักงานกำลัง โอ้ขยันขันแข็งนะครับ โอ้เห็น คอยไปคอยไปไม่เห็น เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งหม่อง หัวงานนะครับ หัวงาน อ้อยบ่ถมปานใด เดี๋ยวเราคอยไล่ถมเอาเนาะ อ้อยเบิดพอดีคั่น อ้อยเบิดแล้วไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปเอาอ้อยพู้นละหัวงานนะครับ เพราะมันเคิงทางพุ่นกับไปเอาทางพุ่นนะครับ เอามายังรอเบิ่งหม่องรถบ่ถม ก็บ่ถมนะครับก็มีปุ๋ยอยู่ นะครับใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับ ใส่ปุ๋ยไปนำนะครับอันนู้นเขาก็เอาจอบเอาหยังมากบนะครับเนาะ หาจอบเอาหยังมากบ หม่องต่อกันนะครับหม่องต่อกันจังสิมาต่อกัน นะครับหัวงาน ต่อกันเขาก็ หาจอบหาหยังมาถมเอาเนาะ ไปพนักงานเพิ่นก็ จะเอาอ้อยขึ้นรถอีกนะครับ จังสิบ่จอดกัน เฮาก็ เดี๋ยวหาจอบหาหยังมากบใหม่เนาะ ไปแล้วนะครับ สิแล้วอยู่ดอกครับมื้อนี้แล้วอยู่นะครับ ที่ไรบ่โดน นะครับ เดี๋ยวก็เพิ่นก็สิไปกินข้าวนำนะครับ เพิ่นจะไปกินข้าวเพิ่นว่าเอาก้อนง่ายว่าซั่น ก้อนง่ายได้จักคองเนาะได้จักรองเนาะ 1 2 3 4 5 6เอารอบนี้ ได้6ร่องนะครับ ว่าหิวข้าวแล้วสิกินข้าวก่อนว่าซั่นโอ้น่ะเพิ่นสิกินข้าวพุ่นละรอหนทางนะครับ เอาพนักงานกำลัง เอาอ้อย ขึ้นใส่รถปลูกอยู่เนาะ ผู้ใดมาอยู่บัดนี้ นะครับอันรอบนี้ก็คือสิแล้วนะครับ คือสิแล้วอยู่ดอกนะครับบัดนี้ อยู่ข้างป่าปามนะครับ ข้างป่าปาม ยอดปามนะ ทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ ก็ต้อง ถอยหลังไปปักเอานะครับ ไปปักเพราะว่าคันเฮาข้างหน้าไปมันบ่ถึงเนาะ อ้อยมันบ่ถึงนะครับ เพราะว่า ก็ต้องถอยหลังเอา ถอยมาถอยมา ยาวเลยยาวเลย ผู้ใดมาอยู่บัดนี้ นะครับรอบนี้ก็คือสิแล้วนะครับ คือสิแล้วอยู่ดอกนะครับบัดนี้ คือสิแล้วอยู่ดอกที่เนาะบัดนี้เนาะรอบนี้ พอดีพันอ้อย หน่อยก็พอดีเลย เอาถอดเราว่าเป็นตาดำไหม
เขาใส่แล้วเขาว่าแท่งบ่ถึงเขา
<laughs> โอ้ยว่าอยู่ใส่ตอนใส่แว่นตาดำเลยเนาะคือบูเลยท่านนี่ ไม่เห็นหงเดี๋ยวแท่งขากันนะฮะ
เก็บภาพไอ้นุ่มแว่นดำ
ว่าเดี๋ยวตามเก็บภาพไอ้นุ่มแว่นดำเนี่ย ใส่กางเกงใน ใส่กางเกง บ้านเหียงนั่นเนาะ บรรยากาศติดทางนะครับ
ลูกทุ่งเนาะใส่แขนที่แขนเนาะ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
แต่ว่าหลังมันยังนุ่งตัวของไอ้งานไอ้นุ่งงาน
<laughs> จักหน่อยก็สิได้ปลูกอีกนะครับ มาแล้วอยู่นะครับบัดนี้ ตัวสุดท้าย นะครับ ก็สิแล้วอยู่
เดี๋ยวนึงกันเลย ต่อไป ไปแล้ว มีสองเที่ยววะ ของเดียวของเดียว
อีกสองหางแล้วครับ
มาที่หลังมาที่หลัง
สองหางแล้ว
สองนี่บ่
ปุ๋ยไปใส่พร้อมนะครับบัดนี้ อันนั้นคือชีวภาพนะครับชีวภาพ กับ1688นะครับอันนั้นก็ปุ๋ยชีวภาพ บำรุงดินนะครับ เพื่อบำรุงดินนำ ใส่ปุ๋ยชีวภาพเพื่อปรับสภาพดินนำนะครับปรับสภาพดิน แล้วก็ อันนี้ครับสอบเหลืองๆ กาหยังก็ได้นะครับทาหยังก็ได้ นี่ใส่สำหรับ1688นะครับ1688มานี่ไปนำ เอา เคมีผสมพร้อม โพลีดานพร้อม อันนี้โพลีดานใส่นำ เพื่อ กำจัดปลวกนะครับกำจัดปลวกกำจัดมดเนาะไว้มาเจาะอ้อยเฮา อ้อยมันหวานได้เนาะอ้อยหวาน เอาซีมึงดู เห็นไหมเอาลองซีมึงดูมันสิเป็นจังได สักแงกๆว่า
ว่ายังแค่แรกนะ
<laughs> ไปแล้วนะครับ จักสองรอบก็แล้วนะครับสองรอบก็เรียบร้อยแล้ว ถอยหลังมาปักอีกนะครับถอยหลังมาปัก ระวังเด้อระวังเด้อ เหยียบโปรตีนกันเนี่ย
ไป ไม่เหนื่อยไม่ลา
ไม่เหนื่อยไม่ลาเฮ้ย ก็มีกำลังใจอยู่ดิ ใกล้แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่สองหางก็คือสิแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อพี่น้อง นะครับ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ คันมักอีหลีมักแท้ๆคลิปลุงศักดิ์ก็ อย่าลืมกดติดตามเด้อนะครับ กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ